แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์มาว่า กลุ่มนำเล่นบาคาร่าสล็อต คนแทงก็หลงเชื่อ พากันแทงตาม สุดท้ายหมดตัวทั่วหน้านะครับ ลงเหวเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้มีการแชร์มาว่าการที่มีกลุ่มนำเล่น ดูการเช็คเรตติ้ง คนแทงตามก็หลงเชื่อว่ามีบริการดี มีคนเข้ามาใช้บริการทางเว็บอยู่หรือเปล่า พอหลังจากนั้นคนนำเล่นก็จะพาคนที่แทงตามไปถีบลงเหวทีละคนครับ อ่า ถูกต้องเลยนะครับ กลุ่มนำเล่นนะ สวรรค์ลวงตาของนักเสี่ยงโชค เมื่อความเชื่อใจกลายเป็นต้นเหตุของการหมดตัวทั่วหน้า ในโลกของการพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ หนึ่งในกับดักที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ตัวเกมนะ แต่เป็นกลุ่มคนที่ชี้นำเนี่ยแหละนะครับ คอยนำเล่นคอยเป็นหัวหอกนะครับ ไม่ว่าจะมาผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ มักจะโฆษณาชวนเชื่ออย่างเช่น เฮียจะพานำเล่น เฮียจะพาทุกคนไปรวย เฮียมีสูตรลับ เอ ไอ เฮียมีสูตรโกง เฮียรู้วิธีนะครับ ตามรีวิวคนถอนเงินหลักแสนหลักล้านมากมายนะครับ ก็จะแปะสลิปว่าเล่นได้จริง ขอบคุณเฮีย ขอบคุณเฮียนำเล่น อย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงแล้วคนแทงตามมักเจอจุดจบนะครับ ที่เหมือนกันก็คือพากันตาย พากันพังยกกลุ่มนะครับ ทำไมถึงคนเหล่านี้จึงมีอิทธิพลนะครับ นำไปสู่หายนะได้ เรามาดูกัน หนึ่ง จิตวิทยาหมู่นะครับ คนอื่นบวกเราต้องบวก แน่นอนว่ากลุ่มนำเล่นมักเริ่มต้นด้วยการสร้างบรรยากาศแห่งชัยชนะ มีหน้าม้าคอยส่งสลิปโชว์กำไรนะครับ กันทั่วหน้า แล้วก็พิมพ์ข้อความให้กำลังใจกันตลอดเวลานะครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อพิสูจน์ทางสังคมจนคุณเชื่อไปเลยว่าถ้าเขายังทำได้เราก็ต้องทำได้สิ ด้วยอุปทานหมู่เช่นนี้นะ เมื่อผู้นำบอกให้แทงฝั่งไหนทุกคนจะเฮโรกันไปตามแทงตามผู้นำนะครับ ด้วยความมั่นใจจนลืมความเสี่ยงจริงๆ มันไม่ได้มันเสี่ยงตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะแทงฝั่งไหนก็เสี่ยงหมด การกดดันทางอ้อมนะ ใครไม่แทงตามหรือแทงสวนแล้วเสียจะถูกตาหน้าว่านี่ไงไม่เชื่อฟังเฮีย เฮียบอกแล้วนะครับ ทำให้สมาชิกต้องศิโรราบต่อคำสั่ง เบื้องหลังเฮียและเซียนคือนักล่าคอมมิชชั่น แน่นอนความจริงที่เจ็บปวดคือผู้นำเล่นส่วนใหญ่ไม่ได้หวังให้คุณรวยหรอกนะครับ แต่หวังให้คุณทำกำไรนะครับ กับเว็บหมายถึงหวังให้เว็บพนันทำกำไรกับผู้เล่นพวกนี้แหละนะครับ เป็นแกะที่รอเชือดนะ เลี้ยง นะครับให้อ้วนพรีแล้วก็เชื่อทีเดียวเลยนะครับเพราะนั้นเขาหวังค่าคอมมิชชั่นกับคุณลิงก์สมัครนะครับ Affiliate นะครับนะเงินทุกบาทที่คุณฝากและคุณแทงตามเฮียจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะยิ่งคุณแทงเยอะ แทงบ่อยเขาก็เฮียก็ยิ่งได้เงินเยอะนั่นเองนะครับจากการนำของเฮียเขา นำเล่นจนหมดนะครับสังเกตไหมว่าช่วงแรกๆอาจจะพากันบวกเล็กๆน้อยๆให้ตายใจแล้วก็เฮโลเฮียได้เฮียได้นะครับจะเริ่มพากันอัดและทบมากยิ่งขึ้นนะเพราะเฮียบอกว่าเชื่อเฮียและดีเองจนสุดท้ายไม้ที่เสียคือไม้ที่หนักสุดและนั่นคือเวลาที่สมาชิกในกลุ่มจะลงเหวกันหมดตัวนะครับหมดเนื้อหมดตัวกัน พวกสูตร เอ ไอ และโปรแกรมโกงนะครับเรื่องโกหกคำโตแน่นอนว่าไอ้พวกสล็อตและบาคาร่าถูกออกแบบมาด้วยระบบสถิติและสุ่มที่ซับซ้อนไม่มีโปรแกรมไหนในโลกที่สามารถเจาะระบบเพื่อดูผลล่วงหน้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้มันเป็นคำหลอกลวงที่มาดึงคุณนะเพราะว่าไอ้คำพูดเฉยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเชื่อได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การพูดว่ามีสูตรโกงมีโปรแกรมมีเทคนิคนะครับมันจะหลอกคุณได้นะครับสูตรหลอกลวงโปรแกรมที่โชว์กราฟสวยๆมักเป็นการสุ่มภาพขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นใจปลอมๆความแม่นยำปลอมๆพร้อม เข้าพวกเขามักจะโชว์นะครับช่วงที่สูตรเข้านะครับแต่ช่วงที่แตกหรือหลุดเขาจะลบข้อความนั้นทิ้งนะครับหรือปิดกลุ่มนั้นไปเลยแล้วไปสร้างกลุ่มใหม่นะครับไออันที่มันไม่ดีอ่ะเขาไม่สนใจแล้วเขาเอาอันที่ดีๆมาโชว์ วงจรหายนะจากความเชื่อใจสู่ความสิ้นเนื้อประดาตัวแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในกลุ่มก็คือเข้ากลุ่มฟรีล่อด้วยคำว่าไม่ต้องเสียค่าสูตรได้ใจในช่วงแรกพากันบวกหลักร้อยหลักพันสร้างความมั่นใจเฮโลกันนะครับชวนเพื่อนชวนหลานเข้ามานะครับเป็นเรียกว่า ช่วยพาช่วยกันมาเป็น downline เลยคราวนี้นะครับไม่ตายปิดเกมนะเฮียจะสั่ง ไม้ตายปิดเกมเฮียจะสั่งเพิ่มยอดเดิมพันอ้างว่าไม้หน้านะครับถูกชัวร์ร้อยพันเปอร์เซ็นต์ใครลงตามเฮียรวยกันทุกคนอย่างเงี้ยนะครับล่มจมกันทั่วหน้าเมื่อผลไม่ออกตามคำสั่งเงินก้อนสุดท้ายของสมาชิกแต่ละคนที่ all in หมดหน้าตักนะครับนะกลายเป็นว่าสุดท้ายไม่เหลือนะสุดท้ายเฮียก็จะพิมพ์คำว่าง่ายๆขอโทษครับวันนี้ดวงไม่ดีเฮียขอโทษรอบหน้าเอาใหม่นะยังจะมีรอบหน้าอีกเฮียนะเงินหมดแล้วเฮียเฮียจะเอาอะไรขนาดไหน นะสุดท้ายแล้วนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยการเลิกเล่นเท่านั้นแหละเพราะว่าไม่มีเฮียหรือเซียนคนไหนที่อยากให้คุณรวยไปกว่าเขาหรอกเอาง่ายๆนะ ถ้าผมนะพูดแบบตรงไปตรงมานะแอดมินรู้สูตรจริงแล้วมันทำได้จริงอะนะทำได้จริงนะ แอดมินไม่บอกใครหรอกนะ แอดมินอยากรวยคนเดียว เรื่องอะไรจะบอกคนอื่นมาแชร์ส่วนแบ่งมาแชร์ marketing ฮะ เราก็แม่ง all in คนเดียวเลย แม่งรวยกันรวยคนเดียว จะไปแชร์ให้คนอื่นมารวยด้วยไหมวิพวกเนี้ยนะ จะแชร์ให้คนอื่นรวยคือแชร์ให้พี่เอ่อพ่อแม่พี่น้องดีกว่าเนาะ คนที่รู้จักกันแบบสนิทชิดเชื้อ คนที่ไม่รู้หน้าไม่มักหน้าค่ะ ไม่มัก เอ่อหน้าคุ้นตาจะไปพามันรวยไปทำไม ถ้าไม่มีผลประโยชน์ถูกไหมนะครับ เพราะนั้นผมฝากไว้เลยนะ ทุกคน นะครับ การเล่นการพนันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณไม่มีวันชนะมันในระยะยาวนะครับ และมันมีความเสี่ยงที่ร้ายแรงมากนะครับ คุณหมดตัวกันทั่วหน้ามาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เป็นบทเรียนราคาแพง เงินที่ได้มาง่ายๆสุดนะครับ ก็จะเสียไปง่ายที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะนั้นการได้มาของการพนันในช่วงแรกมันทำให้คุณตายใจ สุดท้ายมันจะเอาคุณหมดตัว เพราะนั้นถ้าไม่หยุดไม่เลิกตั้งแต่วันนี้ คุณอาจจะ หมดไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ เพราะนั้นฝากเตือนไว้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปหลงเข้ามาดูคลิปไม่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับ ผมยังแนะนำเสมอว่าไม่ให้เล่นกับการพนันทุกชนิดนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ